สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีแนวทางเลขเด็ดมาฝากกันอีกเช่นเคยนะคะ เลข เซียมซี หลังอธิษฐาน ขอหลวงพ่อโต ถวายดิน สามสิบ รถ เหลืออีก หก วันเท่านั้นสำหรับการประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์กันแล้ว เชื่อว่าตอนนี้คอหวยทุกท่าน ต่างก็คงตามหาแนวทางเลขเด็ดกันอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแนวทางจากนักใบ้หวยสำนักต่างๆ หรือจากเหล่าคนบันเทิง สื่อสังคมออนไลน์สำหรับใครที่ยังไม่มีเลขในใจ วันนี้เราก็มีแนวทางมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โดยเป็นเลขเสี่ยงเซียมซี หลังอธิษฐานขอพรหลวงพ่อโต ถวายดิน สามสิบ คันรถ ที่โรงธรรม ตำบลบ้านโปรก จังหวัดสมุทรสงคราม นางจิตภัทร ครูโรงเรียนวัดโรงธรรม และแฟนหนุ่มเจ้าของรถบรรทุก หก ล้อ ผู้รับเหมาถมดิน พร้อมเพื่อนๆกลุ่มรถบรรทุก หก ล้อ รวมพลคนรับเหมาขนดินลูกรังกว่า สามสิบ คันมาเทถมที่ พร้อมรถไถมาปรับที่ดินสร้างหอฉัน โดยนางจิตภัทรและคณะ กราบไหว้บอกกล่าวถวายดินลูกรัง แด่หลวงพ่อโต พระประธานในโบสถ์ และหลังจากที่ได้กล่าวถวายดินลูกรังแด่หลวงพ่อโตแล้ว ก็ไม่พลาดที่จะเสี่ยงเซียมซี ซึ่งเลขเซียมซีที่ได้คือ สามหนึ่งหก ซึ่งตรงกับเลขหางประทัดในงานส่งเทพ ศาลเจ้านาจา ตาไทยชื่อเอี้ยกง เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาโดยเลขหางประทัดคือเลข หกสาม และ เก้าสี่สี่ โดยนางจิตภัทรกล่าวว่าที่ผ่านมาจะทำการสิ่งใด ก็จะบนบานศาลกล่าวหลวงพ่อโต แล้วก็จะสำเร็จทุกครั้ง แม้แต่วันเด็กที่ผ่านมา เด็กๆในพื้นที่บนขอให้จับฉลากได้จักรยาน จะวิ่งรอบโบสถ์ห้ารอบก็สำลิดผล ล่าสุดแฟลชไดรฟ์ของสำคัญหายหาไม่เจอ ประกอบกับทราบข่าวจากทางเจ้าอาวาสว่า ทางวัดกำลังดำเนินการก่อสร้างศาลาหอฉัน ซึ่งมีสภาพเก่า ต้องการดินลูกรังมาถมที่ จึงตั้งจิตอธิษฐานถึงหลวงพ่อโตขอให้เจอแฟลชไดรฟ์ หากพบก็จะถวายดินลูกรัง จู่ๆก็หาเจอแบบงงๆ ว่ามาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไร จึงร่วมกันกับเพื่อนนำหิน ดินลูกรัง รวมแล้วกว่า สามสิบ คัน มาถวายหลวงพ่อโต เพื่อจะได้มีพื้นฐานแข็งแรง สร้างศาลาหอฉัน ซึ่งเลขเซียมซีก็คือ สามหนึ่งหก ส่วนเลขหางประทัดคือ หกสาม และ เก้าสี่สี่ ค่ะ อย่างไรก็ตามเลขดังกล่าว เป็นเพียงแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณ ขอให้ทุกท่านโชคดี ในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ค่ะ